โอเค เดี๋ยวเรียนดูนะคะลูกตัวเนื้อหาเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของการดำเนินการของฟังก์ชันนะคะคราวนี้ในตัวการ อ้าวไม่ได้ยินเสียงครูแน่เลย เอามาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ตัวเนื้อหาวันนี้นะลูก มันจะเป็นเรื่องของการดำเนินการของฟังก์ชัน คราวนี้ในตัวการดำเนินการของฟังก์ชันนะลูก มันจะมีตัวการคำนวณก็คือมีบวกนะคะ มีการบวก การลบ การคูณ แล้วก็การหารนะคะก็คือเขาจะมีตัวฟังก์ชันมาให้หนูนะคะลูก แล้วหนูอ่ะก็จะต้องหาค่าออกมานะคะลูกหาค่าออกมาว่าตัวฟังก์ชันที่โจทย์เขาถามเนี่ยในการบวก การลบ การคูณ แล้วก็การหารเนี่ย มันได้ค่าออกมาเป็นเท่าไหร่นะคะ นักเรียนดูนะลูก อันแรกนะคะ เป็น f บวก g f บวก g ก็คือให้เอา fx กับ gx มาบวกกันนะคะถ้าเป็น f ลบ g หมายถึงฟังก์ชัน f ลบกับฟังก์ชัน g นะคะ ก็ให้เอา fx ไปลบกับ gx นะคะลูก แล้วก็ถ้าเป็นคูณเขาก็จะเอาฟังก์ชัน f คูณ g นะคะลูกเขาก็จะเอาฟังก์ชัน fx ไปคูณกับฟังก์ชัน gx ส่วนการหารนะคะลูก การหารก็คือเขาจะเอาฟังก์ชัน f นะคะf ส่วน g ก็คือเอาฟังก์ชัน fx นะคะ หารด้วยฟังก์ชัน gx นะคะลูก แต่การหารเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขพิเศษอยู่นิดนึงนะคะลูก ก็คือว่าเขาจะตัวส่วนเนี่ยก็คือ gx นะคะลูกในเนี่ย gx จะต้องไม่เป็นศูนย์ อันนี้คือเงื่อนไขที่เพิ่มขึ้นมานะคะของการหาร ส่วนนอกนั้นก็คือไม่มีอะไรนะคะลูก นอกนั้นก็คือเหมือนเดิม fx f การบวกการลบการคูณเอามาบวกลบคูณกันปกตินะคะ เหมือนกับตัวเลขธรรมดาเลยลูก ส่วนการหารก็เหมือนกันเอามาหารกันได้ปกติ แต่ว่านะคะลูก <laughs> นักเรียนต้องดูนิดนึงว่าตัว gx เนี่ยตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์นะคะ ถ้าตัวส่วนเป็นศูนย์มันจะหาค่าไม่ได้แค่นั้นนะคะลูก โอเคคราวนี้ดูนะ เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างนะคะลูก ดูตัวอย่างนะ เดี๋ยวจะได้แบบเข้าใจขึ้นอะบางทีพอดูแค่นิยามอย่างเดียวนักเรียนก็งง ดูนะคะ ในตัวอย่างของครูเนี่ย ครูเอาฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g นะคะลูก f(x) เนี่ยเป็น x ยกกำลังสอง ตัวนี้คือโจทย์กำหนดมาให้นะคะ แล้วตัว gx เป็น x ลบ2เป็น x ลบ2นะคะ คราวนี้เวลานักเรียนทำนะคะลูก เวลาหนูหาสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ อ้าว f บวก g ของครูหายเลย แป๊บหนึ่งดูนะคะ คือในโจทย์เนี่ยเขาก็ให้หาครบแหละนะคะ หาทั้งบวก ทั้งลบ ทั้งคูณ แล้วก็หารนะคะ โดยกำหนดฟังก์ชันมาให้หนูfx เป็น x ยกกำลังสองนะคะ ส่วน gx เป็น x ลบ2คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวนะลูก อันแรกเราจะดู f บวก gx นะf บวก gx เวลานักเรียนทำนะคะลูก เราก็จะแสดงวิธีทำมันก็จะเป็น fx นะคะลูกบวกด้วย gx แบบนี้แยกกันนะคะ คราวนี้เจ้า fx ของหนูที่โจทย์ให้มาคือ x ยกกำลังสองเห็นไหมคะ gx ของหนูที่โจทย์ให้มาคืออะไร x ลบ2ครูให้ใส่วงเล็บไว้ก่อนนะเห็นไหมคะลูก ครูให้หนูใส่วงเล็บไว้ก่อนเพื่อจะได้เห็นแยกกันนะคะว่าอ๋อพจน์ไหนมาจาก fx นะคะลูกพจน์ไหนมาจาก gx จากนั้นให้นักเรียนถอดวงเล็บออกนะคะ กลายเป็น x ยกกำลังสองบวก x ลบ2คราวนี้หนูดู เขาไม่สามารถบวกลบกันต่อได้แล้วนะคะดีกรี2ดีกรี1ดีกรี0เนี่ย นักเรียนก็ตอบแค่นี้เลยนะคะลูกตอบแค่นี้เลยจบนะคะ อันนี้คือ f บวก g ต่อไป แล้วถ้าเป็นลบล่ะ ถ้าเป็นลบนะคะลูก ถ้าเป็นลบก็คือเอา f(x) ลบกับ gx นะ เขียนก่อนนะคะลูกเขียนตามนิยามก่อน จากนั้นนักเรียนก็เอาฟังก์ชัน f เอามาแทน ก็คือ x ยกกำลังสองนะคะ แล้วก็ลบด้วยฟังก์ชัน g gx คือ x ลบ2นะใส่วงเล็บก่อนนะคะ ยังไม่ต้องรีบนะลูก ใจเย็นๆ ค่อยๆทำจากนั้นดูต่อนะคะ ครูจะกระจายเครื่องหมายลบ ก็จะเป็น x ยกกำลังสองนะคะลูก ลบ x คราวนี้ลบที่อยู่หน้าวงเล็บเนี่ย ต้องไปคูณกับลบ2กลายเป็นบวก2เห็นไหมคะบวกลบกันไม่ได้แล้วนักเรียนก็ตอบเลยลูก ตอบแค่นี้เลยนะคะ โอเค สังเกตว่าในตัวเครื่องหมายลบเนี่ย ส่วนมากนักเรียนจะทำผิดนะคะลูกส่วนมากนักเรียนทำเครื่องหมายลบผิด เพราะว่าอะไร เวลาเอาลบเข้าไปคูณเนี่ยบางทีเราก็เผลอนะคะ คูณผิดอะไรเงี้ย ก็จะต้องระวังเป็นพิเศษนิดนึง ต่อไปมาดู f คูณ g นะลูก f คูณ g f คูณ g ก็คือเอาฟังก์ชัน f(x) คูณด้วย gx นะคะ นักเรียนก็ไปดูสิลูก f(x) ของหนูคืออะไร x ยกกำลังสองคูณนะคะ คูณgx คือ x ลบสองคราวนี้เวลาหนูจะคูณนะลูกในวงเล็บเนี่ยมันมีสองพจน์นะคะ เวลาหนูคูณหนูก็ต้องกระจายไป แล้วก็คูณให้ครบทั้งสองตัวนะคะลูก หนูก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองไปคูณกับ x x ยกกำลังสองคูณ x อุ้ย แป๊บนึง ใจเท่ากับกัน x ยกกำลังสองคูณ x ถามว่ามันได้เท่าไหร่ล่ะ มันก็คือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน คูณกันคือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ถ้าเป็นตัวแปร ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองบวกหนึ่งนะคะลูก คูณ ต่อไปตัวต่อไปตัวแรกคูณเสร็จแล้วใช่ไหม เอา x ยกกำลังสองไปคูณลบสอง x ยกกำลังสองคูณลบสองก็จะได้เป็นลบสอง x ยกกำลังสองคราวนี้นักเรียนดู ไอ้เจ้าตัวข้างหน้าของหนูอะ x ยกกำลังสองบวกหนึ่งอะมันยังไม่เรียบร้อยใช่ไหมคะ เราต้องเอามาบวกกันก่อน ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสาม x ยกกำลังสามหนูก็ใส่ เพราะฉะนั้นคำตอบของหนูอะการคูณเนี่ยก็จะได้คำตอบเป็น x ยกกำลังสามลบกับ 2x กำลังสองนะคะลูก แค่นี้เลยนะคะ ง่ายไหม ดูต่อนะ มาดูการหารนะคะลูก เวลาหนูจะหารนะคะ มันก็จะเป็น f ส่วน gx นะคะ เท่ากับ fx ส่วนด้วย gx แบบนี้นะคะ หนูก็เอา fx เข้าไปแทน x ยกกำลังสองส่วนด้วย gx ก็คือ x ลบสองคราวนี้เรียนสังเกตนะ เวลาเรียนหารนะลูก x ยกกำลังสองส่วนด้วย x ลบสองเนี่ยเขาไม่มีตัวที่หารกันได้แล้วในเมื่อเขาไม่มีตัวที่หารกันได้แล้ว ก็แสดงว่าอะไร แสดงว่ามันได้แค่นี้นะลูก ได้แค่นี้ได้แค่นี้นักเรียนก็ตอบเลย อันนี้คือคำตอบของเขานะคะ เรียบร้อย อันนี้แหละ ถ้าเป็นฟังก์ชันที่เป็นเงื่อนไขอะฟังก์ชันที่เป็นแบบ ตัวแปรของเหมือนพหุนามอะเวลานักเรียน หาเรื่องการดำเนินการของฟังก์ชันอะมันจะง่ายนะคะ มันจะไปยากตรงที่เป็นแจกแจง แจกแจงจะมีวิธีที่แบบซับซ้อนกว่านี้นิดนึง นิดนึงนะคะลูก เดี๋ยวครูจะให้หนูทำเองนะ มาดูนะ มาดูข้อที่หนูทำเองนะลูก เดี๋ยวดูโจทย์ของหนูนะคะลูก อันเนี้ยครูให้หนู ทำเองนะคะ ก็คือครูกำหนดตัวฟังก์ชันมาให้นะคะ เป็นตัวฟังก์ชัน f กับตัวฟังก์ชัน g นะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจกับเครื่องหมาย square root นะลูก มันติด square root มาก็ติดไปไม่ต้องสนใจ เราใช้หลักการเดิมนะคะ เขาหา f บวก g นักเรียนก็เอาฟังก์ชัน f x ไปบวกกับฟังก์ชัน gx ปกตินะคะ แล้วดูว่าตัวไหนบวกลบกันได้นะคะลูก ถ้าบวกลบกันได้นักเรียนก็จัดการบวกลบให้เสร็จนะคะ แต่ถ้ามันบวกลบกันไม่ได้มันบวกลบกันไม่ได้ทำยังไง ก็แสดงว่าตอบแบบนั้นเลยนะคะ เขียนตอบแบบนั้นเลยนะคะลูก ส่วนการคูณกับการหารนักเรียนดูนิดนึงนะ เขาเป็นรากที่2เหมือนกันนะคะลูก แสดงว่าหนู จะต้องเอา ตัวพหุนามเอาตัวพหุนามที่อยู่ข้างในนะคะ มาเขียนอยู่ภายใต้เครื่องหมายรากอันเดียวกัน แล้วก็จับมาคูณกันนะคะ ก็คือเอา9ลบ x กำลัง2เนี่ยมาคูณกับ x ยกกำลัง2ลบ2นะคะลูก แล้วก็จัดการคูณกันให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวคำตอบมันจะออกมาเอง การหารก็เหมือนกันนะคะลูกจับมาหารกันนะคะ แค่นั้นนะ อันนี้เดี๋ยวครูให้ส่งในตัว ใน Facebook ก็พอนะคะลูก ส่งแค่ใน Facebook ก็พอ เพราะว่าการดำเนินการของฟังก์ชันเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ออกข้อสอบเยอะ นะคะ มันมีพลิกแพลงอะไรได้เยอะนะคะ นะ แล้วก็ไม่ยากด้วย ครูว่าเป็นเรื่องที่นักเรียนจะได้คะแนนนะอันเนี้ย โอเค เดี๋ยวนักเรียนลองทำนะลูกลองทำเองแล้วเดี๋ยวส่งมาให้ครูดูนะว่าหนูทำได้ไหมนะคะลูก